วันนี้จะมาสอนเทคนิคการระบายสีน้ำเบื้องต้น ซึ่งเป็นพื้นฐานของการวาดภาพสีน้ำกันค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมกระดาษกันก่อนนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ แบ่งช่องกระดาษออกเป็นหกช่อง ซึ่งตัวนี้นักเรียนจะใช้เทปกาวในการแบ่งก็ได้ หรือว่านักเรียนจะใช้ดินสอในการตีช่องก็ได้ แต่แบ่งให้ได้หกช่องนะคะ ต่อไปจะเป็นการเตรียมสีเพื่อใช้ในการระบายนะคะ โดยเราจะผสมสีไว้สองแบบ นั่นก็คือแบบเปียกแล้วก็แบบแห้ง สีแบบเปียกเนี่ยหลังจากที่เราใช้น้ำผสมกับเนื้อสีแล้ว สียังมีความเป็นน้ำอยู่นะคะสำหรับสีแบบแห้งไม่ใช่ว่าเป็นสีที่บีบออกมาจากหลอดเลยนะคะ แต่จะมีการผสมน้ำนิดหน่อย ความเข้มข้นของสีก็ประมาณนมข้นหวานนะคะ ถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะสำหรับช่องแรกที่เราจะระบายสีวันนี้นะคะ จะเป็นเทคนิคเปียกบนแห้ง ซึ่งเป็นเทคนิคการระบายเรียบโดยการใช้สีเดียวสำหรับสีที่ใช้ในการระบายนักเรียนสามารถเลือกใช้สีตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีเดียวกันกับครู วิธีการนะคะ เราก็จะใช้พู่กันจุ่มไปที่สี แล้วเราก็ระบายลงไปบนกระดาษ ตัวนี้นะคะ เวลาที่นักเรียนระบายให้นักเรียนใช้การเอียงกระดาษช่วยนะคะ โดยเราจะเลี้ยงน้ำให้มันกองอยู่ด้านล่างนะคะ ค่อยๆเกลี่ยสีจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายหรือว่าจะดึงเส้นลงก็ได้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่า สีที่เราระบายตรงนี้ห้ามให้สีที่มันกองอยู่ด้านล่าง ห้ามให้มันแห้งจนกว่าเราจะระบายไปจนสุดขอบกระดาษนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันแห้ง สีมันเวลามันแห้งออกมาเนี่ยมันจะไม่เรียบ มันจะแบ่งกันเป็นชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนระวังด้วย จุ่มสีช่องเดิมนะคะ ระบายไล่ลงมาเลยจนมาถึงตรงขอบเทปกาวที่เราแปะเอาไว้เมื่อเราระบายเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีสีส่วนเกินที่มันกองอยู่ด้านล่าง วิธีการก็คือให้ใช้พู่กันนะคะซับไปที่กระดาษทิชชู่ แล้วก็เอาไปเช็ดสีที่มันเป็นส่วนเกินด้านล่างออก เมื่อเช็ดสีส่วนเกินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปยุ่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะต่อไปจะเป็นการระบายสีเปียกบนแห้ง โดยใช้วิธีการระบายเรียบจากสีอ่อนไปหาสีเข้ม สีที่อ่อนที่สุดก็คือสีขาว แต่ธรรมชาติของสีน้ำเราจะไม่นิยมใช้สีขาวระบายกัน เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้สีทึบตัน เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้น้ำนะคะ ระบายนำลงไปก่อน จากนั้นให้นักเรียนใช้น้ำเปล่าหยดลงไปในจานสี แล้วค่อยๆแตะสีน้ำเงินทีละนิดนะคะ เข้ามาผสม แล้วก็ค่อยๆระบายต่อลงมาเมื่อระบายเสร็จแล้วก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ เข้ามาผสมในหลุมเดิม จากนั้นก็ระบายต่อลงมาอีก เมื่อระบายต่อลงมาได้สักระยะหนึ่งก็ใช้สีน้ำเงินแตะเข้ามาเพิ่มในหลุมเดิม แล้วก็ระบายต่อลงมา เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะสุดขอบเทปกาวที่เราได้ติดเอาไว้ เทคนิคการระบายก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเลี้ยงน้ำเอาไว้ไม่ให้ตรง น้ำตรงด้านล่างมันแห้งสนิท เพราะเมื่อไหร่ที่น้ำตรงนี้แห้งสนิทปุ๊บ มันจะแบ่งกันเป็นช่องทันทีนะคะ มันจะแบ่งกันเป็นคลื่นสีมันจะไม่ซึมเข้าหากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลี้ยงน้ำตรงเนี้ยให้มันมีน้ำขังตลอดเวลา แล้วก็เวลาที่เราแตะสีน้ำเงินเข้ามาผสมกับหลุมสีด้านข้างเนี่ยให้นักเรียนเช็คด้วยนะคะว่าสีมันเข้มขึ้นหรือยัง เมื่อมั่นใจว่าสีมันเข้มขึ้นแล้วเราถึงเอามาระบายนะคะ ไม่งั้นสีมันจะไม่ได้มีความเข้มที่เพิ่มขึ้นเลย มันจะเป็นเฉดเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราระบายจนมาใกล้จะถึงตรงขอบเทปกาวด้านล่างแล้ว ให้นักเรียนเปลี่ยนไปใช้เป็นช่องสีน้ำเงินนะคะ แตะสีน้ำเงินแล้วก็ระบายต่อลงมาเลย เพราะว่าจังหวะนี้มันจะเป็นสีส่วนที่เข้มที่สุดแล้วนะคะ อ่าแล้วก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินระบายเลย ทีเนี้ยเมื่อเราระบายเสร็จนะคะ ถ้ามันมีสีที่มันเป็นส่วนเกินที่มันค้าง นักเรียนก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ ใช้พู่กันซับไปที่กระดาษทิชชู่แล้วก็นำมาซับๆออก สีที่มันเกินเนี่ยเราก็จะซับออก นะคะ ต่อไปจะเป็นการระบายเปียกบนแห้ง โดยใช้วิธีการระบายเรียบแบบหลายสี คือเราจะใช้สีสองสีระบายเพื่อให้เขากลืนเข้าหากันนะคะ โดยตรงนี้ครูจะเริ่มจากการใช้สีเหลืองระบายลงไปก่อนนะคะ วิธีการก็แบบเดียวกันกับสองช่องก่อนหน้านี้เลยนะคะ โดยเราจะต้องเลี้ยงน้ำก็คือเลี้ยงสีให้มัน ขังอยู่ด้านล่างตลอดเวลาห้ามให้สีมันแห้งเลย เพราะถ้าสีมันแห้งเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้สีที่สองเข้าไประบายให้มันกลืนกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยงให้มันสีมันขัง โดยให้นักเรียนใช้สีเหลืองแตะสีเหลืองเข้ามา ใส่ตรงจานสีช่องด้านข้างที่ยังว่างอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะสีน้ำเงินเข้ามาผสมทีละเล็กนะคะ ทีละนิด แล้วก็ระบายต่อลงมา ค่อยๆใช้สีน้ำเงินผสมเข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้มขึ้น จากนั้นก็ระบายต่อลงมาเรื่อยๆ วิธีการก็เหมือนกันกับช่องเมื่อกี้เลยค่ะ ระบายแบบเดียวกัน จังหวะนี้ก็คือเราก็ต้องเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นสีเรามันจะแห้งไปก่อน พอมันแห้งไปแล้วสีมันจะไม่กลืนกันนะคะนักเรียน เราจะใช้น้ำเงินเข้ามาผสมแล้วก็ระบายต่อลงมาเรื่อยๆ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อถึงช่วงที่ใกล้จะสุดขอบเทปกาวก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ เราจะใช้สีน้ำเงินระบายลงไปเลย เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราระบายเสร็จแล้ว มันก็จะมีสีส่วนเกินที่มันกองอยู่ด้านล่าง แล้วก็ใช้ พู่กันซับไปที่กระดาษทิชชู่ แล้วก็นำปลายพู่กันนะคะ ไปดูดซับสีออกมาแล้วแล้วก็ซับไปที่กระดาษทิชชู่ ต่อไปจะเป็นวิธีการระบายเปียกบนเปียก โดยเราจะใช้พู่กันนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่านะคะ ลูบไปที่กระดาษให้มันเปียกชุ่มเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้สีเปียกนะคะ ป้ายลงไป แตะแตะลงไปเลย นักเรียนไม่ต้องไปเกลี่ยสีอะไรเยอะนะคะ นักเรียน นักเรียนป้ายป้ายแตะแตะไปเลย ปล่อยให้สีเขาทำงาน จังหวะนี้นะคะ สีซึ่งมันเปียกอยู่แล้วเนี่ย เมื่อมันไปเจอกับกระดาษที่มันชุ่มน้ำ สีมันก็จะเกิดการกระจายตัว นะคะ ตอนนี้เราอาจจะใช้วิธีการเอียงกระดาษช่วยก็ได้นะคะ นักเรียนจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้แล้วแต่นักเรียนไม่ต้องไปใช้พู่กัน แตะแต่งเสริมอะไรมากมายนะคะ เทคนิคนี้เราจะใช้ระบายในส่วนที่เป็นท้องฟ้าแล้วก็แม่น้ำหรือไม่ก็แบ็กกราวด์นะคะ ที่มันเป็นพื้นที่กว้างๆ ต่อไปจะเป็นเทคนิคการระบายแบบแห้งบนเปียกนะคะ วิธีการนี้เราจะใช้สีแห้งระบายลงบนกระดาษเปียก ทีนี้กระดาษเปียกเนี่ยเราจะใช้เป็น น้ำเปล่าในการลูบเพื่อทำให้กระดาษมันเปียกก็ได้ หรือว่าจะใช้สีนะคะในการทำให้กระดาษมันเปียกก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวครูจะใช้เป็นสีนะคะในการ ระบายนำลงไปก่อนเพื่อให้กระดาษมันเปียก เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะได้เห็น texture ของสีการกระจายตัวของสีได้ชัดขึ้น อ่ะตัวนี้ครูจะใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะนำลงไปก่อน อ่ะเมื่อเราได้กระดาษที่เปียกแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนใช้ พู่กันนะคะ แตะไปที่สีแห้งที่เราได้ผสมไว้ ซึ่งความหนืดของสีมันก็จะประมาณนมข้นนะคะ แล้วเราก็จะนำมาแตะ แตะป้ายลงไป จะสังเกตได้ว่าสีที่ระบายลงไปเนี่ย การกระจายตัวของสีเนี่ย มันจะกระจายตัวแค่นิดเดียว เพราะเนื่องจากว่าสีมันมีความหนืดมาก มันเป็นสีแห้งนั่นเองนะคะ มันก็จะกระจายตัวได้ไม่เยอะนะคะ ต่อไปช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นการระบายสีแบบแห้งบนแห้งค่ะ ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นการใช้สีข้นๆมาแตะขีดหรือระบายลงบนกระดาษเพื่อเพิ่มรายละเอียดความน่าสนใจให้กับภาพวาดของเรา เทคนิคนี้จะเน้นความคมของสีและโชว์ texture ของกระดาษ ส่วนใหญ่จะใช้ในการทำต้นไม้ foreground หรือว่าต้นไม้ระยะหน้านั่นเอง โดยเทคนิคนี้มันจะช่วยเพิ่มกิมมิคหรือว่าช่วยเพิ่มลูกเล่นให้กับงานของเรานั่นเองค่ะ โดยรูปที่วาดนะคะ นักเรียนสามารถวาดภาพไหนก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องวาดภาพต้นไม้ตามครูนะคะ นักเรียนจะขีดเป็นต้นหญ้าหรือไม่ก็ลักษณะของต้นไม้ต้นไผ่ทรงรูปทรงอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เอาที่นักเรียนสบายใจเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานชิ้นที่หนึ่งของเรา เมื่อผลงานของตัวเองแห้งแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการลอกเทปกาวได้เลยนะคะ วิธีการลอกเทปกาวนะคะ ให้นักเรียนดึงแนบไปด้านข้างนะคะ กระดาษเราจะได้ไม่ขาด อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของผลงานด้วย สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการทำงานศิลปะ และได้คะแนนเยอะๆกันทุกคนนะคะ <laughs>